สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มของ Facebook กัน เพื่อนๆท่านใดยอดสมาชิกน้อยๆอยากเพิ่มยอดสมาชิกดูเทคนิคนี้ตามไปได้เลยค่ะ คลิกลิงก์ด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ แล้วเข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMM-TH แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงค่ะ และมีแอดมินคอยบริการด้วยตลอด 24 ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวนะคะ ก็สามารถมาเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล ชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ 2 ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ ลิงก์ Google ตรงนี้ได้ง่ายๆกันเลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักด้านในแล้วนะคะ ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นแพลตฟอร์มนะคะของแต่ละแพลตฟอร์ม แต่ละบริการก็อยู่ในแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวดหมู่รวดเร็วและบริการแต่ของละแพลตฟอร์มก็จะอยู่กันตรงนี้เลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้เลือกเป็น Facebook นะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้เลือกเป็นเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่ม ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย จะเป็นตัวนี้นะคะ ด้านในนะคะมีอยู่หลากหลายบริการมากๆ ก็เลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ 4892 นะคะ ตัวนี้ 1,000 สมาชิกเข้ากลุ่มในราคา 100 ต้นๆเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดออเดอร์นะคะ ส่วนลิงก์ตัวนี้เลือก สมาชิกเข้ากลุ่ม เลือกกลุ่มที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นกลุ่มนี้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ 318 คัดลอกลิงก์แนะนำไปวางกันได้เลย ตัวนี้ต้องเปิดเป็นกลุ่มสาธารณะด้วยนะคะ งั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 50 ค่ะ ใส่กันไป 50 ในราคา 5 บาทนะคะ ตรงนี้กดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ขณะนี้นะคะ ทางระบบได้รับการสั่งซื้อกันแล้วค่ะ ก็รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน หน้านี้นะคะจะเป็นออเดอร์ทั้งหมดที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ พร้อมกับรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นั้นๆนะคะ ในส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นเลขออเดอร์ค่ะเพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าช้าสักนิดนึงนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ ในสถานะตอนนี้เราทางระบบดำเนินการเติมยอดเข้ากันสักครู่หนึ่งนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง 5 ช่องทางกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยจะเป็นตัวสแกน QR Code นะคะ ตัวนี้ สแกนได้ทุกธนาคารเลยนะคะ อั่งเปา Wallet ชีเพตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกัน สามารถเลือกบริการกันไปได้เลยนะคะคริปโตตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยู่ต่างประเทศตัวนี้จะง่ายดายการเติมเงินที่สุดเลยนะคะ และมี True Money Wallet อีกด้วยนะคะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลย ตรงรูปดวงตานะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ สามารถสั่งซื้อหน้านี้กันได้ด้วยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนะคะ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปให้กับเพื่อนๆได้เลย เราก็จะได้รับโบนัส 5% ของทุกๆการ เติมเงินเข้าเลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าช้าสักนิดนึงนะคะนำเลขออเดอร์นะคะมาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ หรือหากถ้าต้องการความสะดวกรวดเร็วก็เลือกเป็นลายคลิกกันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาแล้ว อยากรู้ยอดเงินนะคะ ก็อยากรู้สถานะด้วย สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เช่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะ จากการสั่งซื้อไปสักระยะหนึ่งนะคะ ทางระบบได้เติมยอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วย เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์กันไปได้เลยค่ะ ด้านในยังมีอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกเลย ลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันนะคะ